หมึกช็อตสดๆเนื้อหวานๆกรุบกรุบกันเลยจ้ะพี่น้องจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองไปสู่คู่สุคนจ้ามาจ้ะพี่น้องจ้ามื้อนี้สาวปาสิพาพี่พาน้องไปตะลุยกินหมึกสดๆกันจ้ะอันนี้สิเป็นคลิปที่สาวปาไปเที่ยวทะเลน่ะเนาะจ้ะพี่น้องจ้าเพิ่งมีเวลามาตัดคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งจ้ะป๊าดนี่หมึกสดๆอีหลีจ้ะพี่น้องมื้อนี้สาวปามากินอยู่บางแสนเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะแถวแถวตลาดอ่างศิลานะจ้ะเพราะว่าสาวปาไปซื้อของกินน่ะนะจ้ะว่าสิมานั่งกินริมทะเลให้น้องเปียโนตากลมจักน้อยว่าซั่นว่าย่างไปจังไดจักไปพ้อหมึกช็อตเบิ่งพี่น้องเหลือซ้ำนี่ล่ะจ้ะเกือบบ่ได้กินนำเพิ่นจ้ะ
นี่ อยู่
<laughs> มีบุญอยู่จ้ะยังมีบุญจ้ะพี่น้องจ้ะอันนี้ที่สาวปากินเนาะจ้ะช็อตละหนึ่งร้อยจ้ะพี่น้องจ๋าตัวละหนึ่งร้อยบาทเนาะจ้ะสดสดเนื้อใสๆกันเลยจ้ะพี่น้องเบิ่งติล่ะสาวปากินอยู่ร้านนี่ล่ะจ้ะโทหมึกช็อตติจ้ะพี่น้องจ๋าสาวปาก็จัดไปสองช็อตจ้ะบ่แม่นเจ้าของจัดดอกเจ้าของกินก็ช็อตหนึ่งเนาะจ้ะพอพอน้องเปียโนว่าอยากลองคือกันเอ้าสาวปาก็เลยเอาให้เราอีกช็อตหนึ่งจ้ะพี่น้องจ๋านี่ละจ้าป๊าดพี่น้องสดกว่านี้ก็มุดลงไปกินในน้ำเท่านั้นแหละจ้ะพี่น้อง <laughs> เบิ่งคำแรกที่ยัดเข้าไปอืมมันกรึบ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 อีหลีจ้ะพี่น้องจ๋าตามด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดหายลงไปน้ำหลังนะจ๊ะเบิดจอกเลยจ้ะพี่น้องจ๋าเอ้าบัดย่างสิไปตลาดอ่างศิลามาพ้อร้านนี้จ้ะพี่น้องร้านหอมตองไข่หมึกย่างนะจ๊ะพี่น้องจ๋าปาดคนบักหลายสาวปากบ่วยแต่แนมเห็นคนต่อคิวกันหลายๆย่างเข้าไปเบิ่งเท่านั้นตัวจ้ะพี่น้องซื้อลองเบิ่ง <laughs> ซื้อมาลองหาใหม่จ้ะพี่น้องมาหอดหาดทะเลบางแสนบัดนี้จ้ะพี่น้องจ๋าได้เวลาลุยจวดจาดจ้ะสาวปากันนำเอานำเอาเพราะว่าหิวข้าวนะจ้ะป๊าดอากาศมื้อนี้ดีดีมาเที่ยวทะเลต้องมานั่งยามกลางคืนจังสิจ้ะพี่น้องจ๋ามันจังได้ฟีลดีเนาะจ้ะบ่ฮ้อนแดดบ่ฮ้อนบ่เอาหยังลมแห้งแห้งสาวเปียโนน้อยก็มักถูกใจหลายจ้ะคิดตั้งแต่มื้อสาวปาไปเนาะจ้ะน้ำมันดำในจักหน่อยจ้ะพี่น้องจ้ะแต่ปานนั้นสาวเปียโนน้อยเราก็ลงไปเล่นน้ำอยู่เด้อจ้ะ <laughs> พอได้พาลงไปเล่นน้ำอยู่ก็เล่นตั้งแต่น้ำชายฝั่งนั่นล่ะจ้ะพี่น้องจ๋าเบิ่งเล่นน้ำมาแล้วเรียบร้อยหัวเปียกหมอดยอดจ้ะพี่น้องจ๋ายังบ่อยากขึ้นเด้จ้าแต่ว่าข้างกระไตนั่นสั่นบอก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 เลย <laughs> เราก็อยากลงไปเล่นน้ำอีกแม่ก็เลยว่าพอแล้วเออพอแล้วก็เลยได้ไปยืนเต้นอยู่ข้างชายหาดจ้ะซ้ำนี่ก็เอาซ้ำนี่เราก็แฮปปี้มีความสุขจ้ะ <laughs> เต้นไปเต้นมามีพี่เขามาเล่นนั่นอูคูเลเล่ติจ้ะเพิ่นเอิ้นนี่กีตาร์น้อยๆนี่เอ้ยแม่หนูขอตังค์หน่อยหนูจะไปหยอดให้พี่ว่าซั่นว่าพี่น้องป๊าดพอพอบอกว่า
อืม
<laughs> เอาทุกรูปแบบเนาะเปียโนพอพอว่าจังซี่ พอออกจากหาดเนาะจ้ะก็พากันเดินทางเข้ากรุงเทพเลยจ้ะป๊าดไปสองมื้อฝนบ่ตกฝนมาตกอยู่กรุงเทพบักแฮงเลยจ้ะ
ไม่น่ารักกรุงเทพ
ฮะ
มันไม่น่ารักกรุงเทพ
แล้วทำไมมันถึงไม่น่ารัก มันไม่น่ารักแบบไหน
พอมาฮอดกรุงเทพมีเด็ก <laughs> ไม่อยากกลับหนึ่งอัตราจ้ะไห้ว่าซั่นบ่อยากมากรุงเทพแม่บอกว่าเปียโนถึงกรุงเทพแล้วนะว่าซั่นไห้ว่าซั่นจ้ะพี่น้องจ๋าพ่อก็สิไปเฮ็ดงานเนาะแต่ลีโตนสาดเด็กน้อยจ้า